Welcome to our vlog.
หิวมากเลย คนหิวไม่ใช่ผม แต่คือคนนี้
แล้วให้เลือกให้ดูหน้าก่อน
หาอะไรกินดีกว่าคุณแม่
อยากให้สาวๆ ได้อยู่ด้วยกันในวันที่ช้อปปิ้งเลยค่ะ สวยน้องซื้อเลย
คุ้มคุ้ม
โจทย์ของอบก็คือ
คือแต่ว่าสุดนั้นคือพี่อบเลย
อันไหน
เฮ้ยน่ารัก
เอ้ยน่ะเออ น่ารักอ่ะเฮ้ย
สีนี้เลยคุณแม่
เราจะมาดูกระเป๋าคอลเลกชันใหม่นะคะ ของพี่พัชรา
เดี๋ยวว่าจะ plan ไปทิฟฟานี่ค่ะแหวนด้วยแหวนด้วยจะได้จบจบ
โดน
น่าจะต้องแบบว่าตำแบบลิปสติกกับแบบมอยส์เจอไรเซอร์เยอะแน่นอนเลย
ไม่เยอะหรอก เอาเท่าที่พอใช้
ทำการเซอร์ไพรส์ค่ะ
นานมาก
เรามีบัตรดีๆสักใบ
บัตรใบไหนนะครับผม
บัตรใบไหนนะ บัตรใบไหนนะ บัตรใบไหนนะ
ว้าวซา
ดึงดึงปะบิ้งปะบูม
เวลาได้อยู่ด้วยกันมันก็นึกถึงวันแรกๆเหมือนกันที่ไปเดทด้วยกัน
ทุกวันของพวกเราสองคนนะครับเป็นวันที่พิเศษอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้พิเศษขึ้นมาอีกนิดนึง
เห็นไหมว่าการช้อปปิ้งของผู้ชายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากไม่คล้ายกับผู้หญิงเลย
I don't know how I would have gone through without her because you know what? We're glowing and growing.
คือเมื่อก่อนเนี้ยนะคะ สมัยที่เริ่มทำงานใหม่ๆ เราก็ไม่ได้เป็นเงินมากมายพอมาถึงจุดหนึ่งก็คิดว่าเราอยากจะให้รางวัลตัวเอง F เลยค่ะ เอากลับบ้าน
ไปกันค่ะ
ไปกันค่ะ
ช้อปปิ้งเลย
ไปแล้วคุณ
จ่ายเงินกัน
ทิ้งเงินเรียบร้อยแล้ว
ได้มาแล้วครับ บาย